สวัสดีครับ คุยก่อนเกมศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นัดสุดท้ายนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดหลากหลายหลายคู่เลยนะครับ แต่ว่าผมหยิบยกขึ้นมาแค่หลักๆ สี่ คู่เท่านั้นเองนะครับ คู่แรกจะเป็นดอร์ทมุนด์เจอกับไมนซ์ศูนย์ห้านะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นโคโลนกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับสองคู่นี้เนี่ยลุ้นแชมป์กันโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากคู่แรกก่อนเลยนะผมระหว่างดอร์ทมุนด์เจอกับไมนซ์นะครับ คู่นี้ก็มีหนึ่งสถิติที่น่าสนใจเลยนะครับในการเจอกันตลอด ห้า เกมที่ผ่านมานะครับดอร์ทมุนด์ชนะไปสี่เสมอหนึ่งไร้พ่ายนะครับแล้ววันนี้กลับเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์ด้วยครับมองว่าดอร์ทมุนด์น่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ต้องชนะขาดถึงสามลูกนะครับเพราะว่าแฮนดิแคปที่เปิดมามันสองลูกครึ่งนะครับ ฟอร์มของดอร์ทมุนด์ในบ้าน ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขานะครับชนะ ห้า เกมรวดยิงไปแล้วถล่มทลายนะครับเสียไปแค่สี่ประตูเท่านั้นเก็บคลีนชีทไปสองนะครับถล่มโคโลน หกหนึ่ง ยูเนียนเบอร์ลิน สองหนึ่ง ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สี่ศูนย์ โวบวก หกศูนย์ แล้วก็ มึนเช่นกลัดบัคมาที่ ห้า ประตูต่อสองนะครับ ส่วนฟอร์มของผู้มาเยือนอย่างไมนซ์นะครับในเกมล่าสุดแพ้สตุตการ์ท สี่หนึ่ง แพ้แฟรงก์เฟิร์ต สามศูนย์ แล้วก็แพ้กับชาลเก้ด้วย สาม ประตูต่อสองนะครับ ตอนนี้นะครับไมนซ์ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะเพราะเป็นบอลไม่ตกชั้นแล้วนะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องลุ้นแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของพวกเขาด้วยครับลูกได้เสียเป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นสามคะแนนมีความสำคัญมากกับดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านในค่ำคืนนี้ครับแฮนดิแคปวันนี้ที่เปิดมานะครับเป็นดอร์ทมุนด์ต่อสองลูกครึ่งและกระแสตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเก้าต่อสามสิบเอ็ด หรือตีราวๆประมาณเจ็ดสิบต่อสามสิบนะครับโอกาสพบป่ามีไม่มีนะครับแต่ว่าดอร์ทมุนด์ในช่วงหลังๆยิงประตูได้เยอะถึงแม้ว่าเกมนี้แฮนดิแคปที่เปิดมาถึงสามลูกครับผมว่าดอร์ทมุนด์ทำได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยมีแน่นอนสองลูกนะครับรอลูกที่สามเพื่อกินเต็มนะครับสำหรับทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับไปดูคู่ระหว่างทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกจะบุกไปยังโคโลนกันบ้างนะครับคู่นี้ครับเกมล่าสุดที่เจอกันครับเล่นในบ้านของบาเยิร์นเสมอที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าภาพรวมในการเจอกันเนี่ยก็บาเยิร์นดีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ฟอร์มของโคโลนตอนนี้นะครับผมห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกม มีเสมอกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับผม หนึ่งหนึ่ง ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาห้าประตูต่อสองนะครับแล้วก็ชนะเลเวอร์คูเซ่นด้วย สองหนึ่ง นะสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งฟอร์มในบ้านถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่แพ้มา หนึ่งศูนย์ ให้กับไฟบวกเนี่ยเกมล่าสุดชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา ห้าสอง นะครับ ส่วนบาเยิร์นนะครับเกมล่าสุดถ้าเกิดพวกเขาชนะได้โอกาสเป็นแชมป์น่าจะสูงมากๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในเกมล่าสุดพวกเขาแพ้ไลป์ซิก สามหนึ่ง นะครับทำให้ต้องมาลุ้นกับดอร์ทมุนด์ในเกมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกครับผลงานนอกบ้านห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองแพ้ไปสามเกมถ้าเกิดปีนี้เนี่ยบาเยิร์นยังไม่ได้แชมป์ลีกอีกนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างหนักเลยสำหรับทางฝั่งของ พี่เสืออย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะว่าพวกเขาจะไม่มีแชมป์อะไรติดมือเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของอันดับตารางคะแนนนะครับเมื่อกี้พูดผิดจะบอกฝั่งทีมเยือนนะครับ เราตารางคะแนนตอนนี้นะครับโคโลนก็เป็นบอลไม่ตกชั้นแล้วนะครับก็คืออยู่กลางตารางนะครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยตามหลังดอร์ทมุนด์สองคะแนนนะครับถ้าเกมนี้เสมอหรือแพ้ขึ้นมาเนี่ยแชมป์ยกให้ดอร์ทมุนด์ทันทีโดยที่ไม่ต้อง ลุ้นเลยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามคะแนนมีความสำคัญมากครับยังไงพวกลูกได้เสียนะพวกเขาก็ยังดูดีกว่านะครับ ก็หวังว่าบาเยิร์นมิวนิกคืนนี้ครับสองลูกมีแน่นอนนะครับให้จัดไปที่บาเยิร์นมิวนิกตอกหนักๆไปเลยนะครับเน้นด้วยสำหรับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนดอร์ทมุนด์เอาแค่ครึ่งๆกลางๆพอนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่สามไม่ใช่คู่สุดท้ายเลยคู่ที่สามในค่ำคืนนี้นะครับไลป์ซิกจะบุกไปเยือนชาลเก้ จะเจอกับชาลเก้ศูนย์สี่นะครับขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ วันนี้เนี่ยจะเล่นในบ้านของอาร์เบไลป์ซิกครับแล้วฟอร์มในการเจอกัน ในตลอดสี่เกมที่ผ่านมานะครับเห็นได้ชัดว่าไลป์ซิกทำผลงานได้ดีกว่าชนะ ห้า ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ หกหนึ่ง ในเกมล่าสุดด้วยนะครับ ฟอร์มของไลป์ซิกตอนนี้นะครับในบ้านนะชนะสี่เกมรวดนะครับดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ เอาบวก สามสอง ฮอฟเฟนไฮม์ หนึ่งศูนย์ เวเดอร์เบรเมน สองหนึ่ง ครับส่วนภาพรวมนะครับก็ชนะห้าเกมรวดนะครับโอ้ฟอร์มดีมากสำหรับทางฝั่งของไลป์ซิกนะครับ ผู้มาเยือนอย่างชาลเก้นะครับบอลหนีตกชั้นนะครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเสมอแฟรงก์เฟิร์ตมา สองสอง ครับมีแพ้บาเยิร์นด้วย หกศูนย์ เกมนี้เล่นนอกบ้านมาเจอกับอ่าเบไลป์ซิกนะครับ ไลป์ซิกตอนนี้นะการันตีในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วนะครับแต่ชาลเก้เนี่ยต้องหนีตกชั้นนะครับซึ่งลีก เยอรมันผมเอาตกชั้นแค่สองทีมเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดคืนนี้ครับชาลเก้สามารถเก็บสามคะแนนได้เพราะเขาจะมีสามสิบสี่คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ แล้วก็อันดับที่สิบหกของลีก บุนเดสเนี่ยต้องไปเตะรอบเพย์ออฟกับอันดับที่สามของ บุนเดสลีกาเยอรมันดิวิชั่นสองนะครับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมในเรื่องของรายละเอียดนะครับแต่ว่าสิบเจ็ดกับสิบแปดตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้ครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็กระแสครับกระแสตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบต่อสามสิบนะครับแล้วก็แฮนดิแคปจาก ทางฝั่งของ อ่าไลซิกต่อลูกครึ่งไหลลงมาเหลือแค่หนึ่งลูกครับแล้วล่าสุดเนี่ยก็มีหนึ่งลูกควบลูกครึ่งมาปนด้วยนะครับผมว่าบอลพวกนี้พับป่าแรงมากนะครับแนะนำให้อยู่ที่ ทีมเยือนอย่างชาลเก้ศูนย์สี่นะครับเชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ต่อไปครับเรามาดูคู่สุดท้ายกันบ้างนะครับเป็นคู่ระหว่างสตุตการ์ดนะครับสตุตการ์ดในค่ำคืนนี้ครับพวกเขาจะเจอกับ ผู้มาเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮม์นะครับในเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเล่นในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์ก่อนนะครับส่วนที่ สองสอง แต่ว่าคู่นี้เจอกันสามเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับบอลจะออกเป็นสกอร์สูงหมดเลยนะครับ วันนี้ครับสตุตการ์ดจะเปิดบ้านต่อฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่หนึ่งลูกนะครับก็มีครึ่งลูกมาปนด้วยนะครับ ฟอร์มของสตุตการ์ดในเกมล่าสุดบุกไปชนะไม้มาสี่ประตูต่อหนึ่งฟอร์มในบ้านก็ขึ้นเครื่องลงๆนะครับไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ครับเกมล่าสุดชนะยูเนียนเบอร์ลินมาสี่ประตูต่อสองครับแล้วก็มีชนะอ่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วย สามหนึ่ง นะครับ แล้วตารางคะแนนตอนนี้ครับสตุตการ์ดครับก็ ถามว่ามีโอกาสที่จะ รอดตกชั้นได้ไหมผมว่า ได้นะครับสำหรับฮอฟเฟนไฮม์เองนะครับก็เป็นทีมที่ มันไม่ตกชั้นอยู่แล้วคือมันรอดแล้วนะครับเกมนี้มาเจอกันนะครับกระแสการลงทุนวันนี้นะครับของคู่นี้เนี่ยอยู่ทางฝั่งของสตุตการ์ดซะส่วนใหญ่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออแล้วก็อยู่ฝั่งฮอฟเฟนไฮม์สามสิบสามนะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับสตุตการ์ดเดี๋ยวผมขอดูว่าสตุตการ์ดอยู่ใส่ว่าอาอยู่นี่นะครับ จ่ายน้ำเนี่ยเป็นน้ำตำสองฝั่งนะครับ เออผมว่าคู่นี้เนี่ยมองที่สตุตการ์ดได้วันนี้ผมให้อยู่บนต่อสามคู่แล้วก็อยู่บนรองหนึ่งคู่นะครับ ประมาณนี้ครับถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับยืนยันเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ มาสู่อีกครั้งหนึ่งครับผมกับสี่คู่เด็ดในค่ำคืนนี้ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรอบสุดท้ายประจำคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม คู่แรกให้อยู่ดอร์ทมุนด์คู่ที่สองอยู่บาเยิร์นคู่ที่สามอยู่ชาลเก้และคู่ที่สี่ให้อยู่สตุตการ์ดนะครับ ดูเจ้าบ้าน วันนี้เนี่ยสองคู่แล้วก็ทีมเยือนสองคู่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ในกลุ่ม วี ไอ พี วันนี้เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลให้ด้วยครับ น่าจะเป็นคู่ทางฝั่งของบาเยิร์นเจอกับโคโลนนะครับเพราะว่าแฮนดิแคปมันไม่สูงมากและสกอร์น่าจะเดาง่ายนะครับเพื่อนๆที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มาร่วมสนุกทายผลกิจกรรมร่วมกันนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจะปักหมุดไปให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม